ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับวันนี้เจ้ายักษ์แดงมาเยือนทั้งทีนะครับก็ต้องขอโอกาสนะครับถ่ายคลิปกันสักหน่อยนะครับจริงๆผมเคยรีวิวไปแล้วแหละคลิปหนึ่งแต่เดี๋ยววันนี้มาอีกสั้นๆกันอีกสักคลิปละกันนะครับวันนี้มีโอกาสนะครับได้ยืมรถสาธิต MF หกเจ็ดหนึ่งสาม ขนาดหนึ่งร้อยสามสิบสองแรงม้าคันนี้มาให้กับลูกค้า ของโรงงานน้ำตาลนะครับได้ทดลองครับก่อนตัดสินใจซื้อซึ่งจริงๆลูกค้าจองไปแล้วแหละแต่ว่าก็เดี๋ยว ขอทดลองกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะลองดูว่าเป็นยังไงนะครับตัวนี้นะครับรีวิวสเปคกันก่อนนะครับรีวิวสเปคกันก่อนตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ สี่พันสี่ร้อย ซีซี พร้อมเทอร์โบนะครับขนาดหนึ่งร้อยสามสิบสองแรงม้าให้แรงบิดสูงสุดที่ห้าร้อยสี่สิบนิวตันนะครับแรงบิดมหาศาลฉุดลากได้อย่างสบายๆแน่นอนครับตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาดใหญ่นะเป็นไฮสเปคเรียกได้ว่าเป็นไฮสเปคเป็นตัวท็อปของแมสซี่ที่ทำตลาดอยู่นะครับณปัจจุบันนี้อีกตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับคันหน้าเอามาดูด้านหน้านะครับดู weight โอ้โห weight ไม่รู้กี่ กิโลครับเนี่ย weight หน้านะครับเดี๋ยวถ้าลูกค้าติดตั้งใบดันดินหน้าก็ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ติดตั้งใบดินใบดันดินหน้าได้ ตรงนี้คานหน้าคาราโลนะครับขนาดใหญ่นะครับดูครับติด พาชมเครื่องยนต์ เครื่องยนต์สี่สูบนะครับ สี่พันสี่ร้อย ซีซี แน่นอนว่า เราเราเลือกใช้สี่สูบในการทำตลาดเพราะว่าแน่นอนครับในยุคของน้ำมันแพงแบบนี้สี่สูบก็เพียงพอนะครับได้แรงพอๆกันครับไม่หนีกันมากนะครับกับพวกรถหกสูบนะครับถังน้ำมันขนาดใหญ่นะครับถังน้ำมันขนาดใหญ่ปั๊ม โรปั๊มไฮดรอลิกแบบพิเศษนะครับให้อัตราการไหลสูงสุดที่เก้าสิบแปดลิตรต่อนาทีเลยทีเดียวซึ่งเรียกว่าไฮสเปคแน่นอนครับโดยปกติก็ประมาณสักหกสิบลิตรก็เหลือเฟือละแต่รุ่นรุ่นนี้ให้เก้าสิบลิตรต่อนาทีเก้าสิบแปดลิตรต่อนาทีถือว่าจัดไปแบบเต็มๆนะครับ อ่ะพามาชมห้องโดยสารข้างบนกันหน่อยครับรถคันนี้ก็เป็นรถสาธิตนะครับอย่างที่เรียนก็อาจจะ สกปรกนิดหน่อยนะครับ อ่านะครับดูครับคันนี้คันนี้ติดออปชั่นพิเศษมาด้วยนะครับก็คือติดอุปกรณ์ จี พี เอส นำทางของ Topcon นะครับมีให้ไม่มีจอแบบนี้ ครับแจ๋วๆไปเลยนะครับ ใช้ในการไถไถ จี พี เอส นำร่องในการไถได้นะครับอ่าแล้วก็เป็นสวิตช์ควบคุมต่างๆนะเป็นห้องโดยสารติดแอร์นะครับตอนนี้ผมไม่ได้สตาร์ทเครื่องครับผมเลยเหงื่อแตกนะฮะ <laughs> เดี๋ยวสงสัยว่าทำไมเขารีวิวรถติดแอร์ทำไมเหงื่อแตกจังเลยนะครับผมไม่ได้ติดเครื่องไว้นะครับตอนนี้ นะ ครับตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันก่อน ด้านหลังนะครับ ก็เป็นแน่นอนที่เราเคยรีวิวไว้ในตระกูล Global Series นะครับก็จะเป็นชุดระบบไฮดรอลิกยกหลังแบบใหม่หมดนะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับของทางแมสซี่นะครับก็ มีชุดสมองกลอยู่ที่ภายนอกนะครับมีจุดต่อน้ำมันนะครับไม่มีปั๊มขาวปั๊มแดงเหมือนเมื่อก่อนละนะครับการซ่อมโดยรักษาง่ายนะครับ ยกหลังนะครับน้ำหนักยกหางเนี่ยสูงสุดได้ ห้าพันสองร้อย กิโลกรัมหรือห้าตันนะครับห้าตันครับยกได้สบายๆมีปลั๊กต่อการใช้งานต่างๆสะดวกสบายนะครับเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ทั้งหมด นะครับอีกจุดหนึ่งที่สะดวกกับการทำงานนี่ครับมาดูตรงนี้ นี่ครับ เวลาเราใส่หางคนเดียวนะเกษตรกรรู้กันดีนะครับยกขึ้นยกลงนะครับยกขึ้นยกลงได้นะครับไม่ต้องขึ้นไปบนรถเดินหน้าถอยหลังให้ลำบากใจอีกแล้วนะครับเราสามารถ กดปุ่มหางควบคุมนะครับ control ยกขึ้นยกลงได้อย่างสบาย ช่วยให้เราใส่หางได้ง่ายขึ้นนะครับ ช่วยให้เราใส่หางได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็น รถแบบไฮสเปคอย่างที่เรียนไปนะครับอ่ะมาที่ราคากันบ้าง มาที่ราคากันบ้าง ตัวนี้นะครับตัวรถเปล่ายังไม่รวมอุปกรณ์ จี พี เอส ที่ติดตั้งไปนะครับ ก็ตัวรถเปล่าล้นๆแบบนี้เลยนะครับสองล้านหกแสนห้าหมื่นบาทกับหนึ่งร้อยสามสิบสองแรงม้าแมสซี่ตัวนี้นะครับ ก็มีโปรโมชั่นช่วยดันช่วยดาวอยู่หลักแสนเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นลูกค้านะครับที่สนใจของแถมโปรโมชั่น หรือสอบสอบถามสเปค ในรุ่นของไฮสเปคนี้หน่วยงานราชการลูกค้าทั่วไปต้องการเอาไปใช้งานนะครับ สามารถโทรมาสอบถามผมได้โดยตรงนะครับ ศูนย์ แปด เก้า นะครับ ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หก นะครับ ศูนย์ แปด เก้า นะครับ ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หก ครับ ตัวนี้นะครับ ผมรับเองทุกสายนะครับ คุยเรื่องสเปคได้ยินดีนะครับ ให้คำปรึกษากับรถไฮสเปคแบบนี้อย่างแน่นอนนะครับ ท่านซื้อไปแล้ว ราคาเกือบ สาม ล้านบาทใช้คุ้มแน่นอนครับ บอกเลยนะครับ คันนี้ฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นสำหรับ MF หกเจ็ดหนึ่งสาม ครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ